ใครไม่รู้เดินอะ
โอ้จะไปไฟมันดับ
มันมืดอ่ะ
มันมืดมากเลย
ไม่กล้า
อย่ามองไปทางอื่นอย่ามองไปทางอื่น
เราจะจะตรงไปประตูสุดท้ายอย่างเดียวเลยนะ
อย่ามองไปทางอื่น
มืด มืด
ทำไม ฉันฉันฉันเหมือนเหมือนมีตัวอะไรจะมาหาฉันจะไม่ได้
อุ้ย
อุ้ย
อะไรอะ
อะไรอะ
อะไรอยู่ในความมืดอะ
ด้านหลังของฉันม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 ีความผิดพลาดว้าวทุกคน
โอ้โฮ
ดูตรงแท่นข้างๆนี่สิ
อะไรอะ
นี่คือด่าน obby สุดโหดที่เราต้องไต่ระดับตั้งแต่ง่ายมากไปจนถึงยากสุดขีด แล้วเขาบอกว่าด่านนี้เนี่ยใจไม่ถึงห้ามเล่นเด็ดขาดเลยนะ
โอ้ โว้ย
มันจะยาก
เฮ้ย
ไม่เห็นจะมีอะไร
เฮ้ย
มันจะยากขนาดไหน
เลย
ทำไมอ่ะ
งั้นงั้นถ้าอย่างนั้นเนี่ยเราออกก่อนเลยไหมใจฉันใจไม่ถึงอ่ะ
เฮ้ย ไม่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 เราต้องมาลองวัดระดับดูว่าพวกเราจะสามารถผ่านด่านง่ายได้หรือเปล่า
อ้าว
ฉันได้แค่ easy
ง่ายเลยเหรอ
อ๋อ
เท่านั้นแหละ
เออถ้าเพื่อนๆพร้อมแล้วแล้วก็ไปเลยกันเลยจ้า
ยาฮู
ลุยครับ โอ
โอ้ยหู
อุ้ย
โอ้โห
้
ยาวมากเลยนะเนี่ยด่านอะ
โอ้ย
เอาล่ะผู้เข้าแข่งขันทุกคน
อา
ตอนนี้เราจะพาทุกคนไปยัง obby ด่านง่าย ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Roblox obby ของเราเอง เป้าหมายของนายคือไปสู่จุดสุดยอดตรงนั้นให้ได้ แต่ว่าด่านนี้มันง่ายมากนะฉันบอกเลย โหพวกเราไม่กังวลใจอยู่แล้วเพราะว่าพวกเราเนี่ยเล่น obby มาเยอะมาก
ก็จริง
จริง
แน่นอนและบททดสอบนี้เนี่ยมันอยู่ในหลักสูตรซึ่งนายจะไม่สามารถออกไปจากที่นี่ได้เลยเอาล่ะถ้าอย่างนั้นเตรียมตัวให้พร้อมและไปสนุกกันเลย
ยาฮ
ความสนุกกันมา
ถ้า
ู
นาน
มาอย่างนั้น
โอ้ย
แล้วจะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ผีเหรอ
นายเป็นอะไรหรือเปล่า แก
หิวข้าวหรือเปล่า?
แกรู้ แกจะได้รู้ว่าทำไมแกถึงมาที่นี่ และแกจะได้รู้ว่าแกจะต้องทำอะไร
โอ้ยน่ากลัว
เฮ้ย
มัน
นายฉันจะออกจากที่นี่ได้ไหมอะมันมันมันกดออกไม่ได้อะทุกคน
โอ้ยฉันไม่อยากเล่นแล้วฉันกลัวเกมผีปะเนี่ย
เรา เราจะรู้ได้ไง
นั่นดิ
เอาล่ะโทษทีนะเมื่อกี้มีสัญญาณแทรกซ้อนนิดหน่อยว่าแต่พวกนายเจออะไรเหรอ ไม่มี
นายตาแดง
เดี๋ยวนะ
ไม่มี
ก่ำน่ะ
ทุกคนข้างหลังตรงเนี้ยเราก็กลับบ้านไม่ได้ฉันเลยคิดว่าเราน่าจะต้อง
อ้าว
อ้าว
ไปถึงอ้าว
นี่แล้วตกไปทำไมล่ะ
พี่กิตพี่กิตกลับไปแล้วกลับไปแล้วก็มันก็เกิดมาใหม่อะทำไงอะ
กลับบ้านเก่า
เออเราต้องเดินต่อไปเรื่อยๆแหละเราจะได้หาทางออกอ่ะฉันคิดว่าทางออกน่าจะอยู่ที่ปลายทางนะ
เฮ้ย ง่าย ๆดูสิ
เฮ้ยแต่ว่า
โอ้โฮ
obby มันง่ายดูดิฉันเดินผ่านไปได้ยังได้เล
ฉันด้วย
เออก็ไม่ยากนี่
ย
เลย
หว่า
เออ ดูดิ ๆเดินนะโอ้โฮ
มัน มันจะหลอกให้เรากลัวทำไม มันกระจอกขนาดนี้ เออ
เขาบอกว่าอะไรอะ ระวังนะ
เอาล่ะระวังให้ดีๆนะ ข้างหน้าเนี่ยอาจจะมีอะไรพุ่งมาแล้วทำให้นายตายโดยที่นายไม่รู้ตัวก็ได้
อะไรพุ่งไม่เห็นมี
โดดก่อนเลย
ว่า
พุ่งเลย
เนี่ย
บอ
ผมเดินถอยหลังโชว์เลยนะอ่ะดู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 
มีอะไรเลยมันก็แค่แบบโค้งนิดหน่อย
ผมเดินถอยหลังโชว์ เดินถอยหลังโชว์ไง
ใช
เฮ้ยมัน
่
มัน มันเริ่มเล็กลง
ก็แค่ทางแคบนะ
ไม่กลัวสิ
เออ แค่แคบ
อย่าไปกลัวสิข้าวเหนียวนึ่งไป
ฉันว่านะสิ่งที่เราควรกลัวก็คือ หลังจากที่ออกไปจากห้าสิบด่านนี้แล้วเนี่ยเราจะเอาใบประกาศนียบัตร obby ไปทำอะไรนะ
ฉันจะเอาไปเช็ดขี้มูกน่ะ
เออ
เพราะมันง่ายเกินไป
จริ
โอ้โ
โอ้
ง
ฮ
ยฉันจะเอาไปเช็ดตูดเพราะมันง่ายเกินไป
คือเราสามารถ
มันเช็ดอะไรดีเนี่ย
เนี่ย
มาเอาใหม่ได้เรื่อยๆ
เช็ดจักแร้แล้วกัน
เฮ้ยพวกนาย
อะไรเหรอ
ฮะ
ฮะ
รู้สึกเหมือนฉันไหมว่ามันเหมือนแบบว่าพระอาทิตย์เริ่มตกดินเร็วมากเลยอะ
อืม
อ้าว ก็เราอยู่
มันมีความครึ้มๆแดงๆนิดหน่อยตอนที่ฉันมาเหยียบตรงนี้ด่านที่สิบแปดอะ
แล้วมันจะมีอะไรหรือ เฉย ๆนะไม่ค่อยมีอะไร
ก็จริง เวลามันอาจจะผ่านไปนานมากแล้วก็ได้ เพราะว่าเรามัวแต่แบบ
อยู่ยันเย็นไง
โฟกัสกับสิ่งง่าย ๆ แบบนี้ไง
เออ ฉันรู้สึกแค่มัน
โอ้ย มันหลอนๆนะพวกนายก็เห็นว่าก่อนหน้านั้นน่ะไอ้เจ้าเอ่อนูบตัวนั้นมันทำท่าทีแปลกๆ
อ้าว เขาบอกว่า normal เฮ้ย
อุ๊ย
โอ๊ย
จะเออ
อุ๊ย ๆ ๆ
อ้าว มืดแล้ว
เอาละด่านปกติพวกนายต้องผ่านด่านที่ยี่สิบนี้ไปให้ได้
เฮ้ยเสียงเพลงมันหลอนขึ้น โอ้โฮ น่ากลัวมากโอ้โฮ
อุ้ย
น่ากลัว
อุ๊ย
ไปกันต่อ
สายตาฝ้าฟางนะเดี๋ยวนี้
ฉันเริ่มมองไม่ค่อยเห็นพื้นเท่าไรโอ๊ะ
อุ้ย ด้านล่างจากที่เป็นแบบท้องฟ้าสวยๆตอนนี้มันกลายเป็นสีดำมืดครึ้มเลย
อุ๊ย เมื่อกี้ฉันเผลอเหยียบไปนิดหนึ่งอะ เจ็บอะ
ฉันว่ามันหลอนนะเนี่ย
โอ้
มันเริ่มหลอนๆเสียงดนตรีมันเริ่มยานขึ้นเห็นไหมล่ะ
มันมาเร็ว
เออมันมันยานจริง ๆ ด้วยเพื่อนดู
โอ้โห ตรงนี้กับละครสัตว์พวกเราไต่เชือกไป
มันยานน่ะ มันยานเหมือนเชือกตรงนี้เลยแหละ
ตีนู
ปึ๊บ
ตานีนู
อุ๊ย
ตานีนู
ด่านนี้เป็นด่านที่ยากกับพวกนายหรือเปล่า
ไม่
ไม่นะ
ก็ไม่
ยาก
ไม่
อะ
ชิลๆ นะเพื่อน
เลย
ง่ายจัด
พวกเราเคยเจอด่านนี้ในตอนที่หา mark marker แล้วอ่ะแล้วมันก็ง่ายมากด้วย
Marker นี่คือสุดยอดแล้วนะ
หรือเปล่า?
ธรรมดาทั่วไป
เราได้ skill ทุกอย่างมาจาก marker
ถูกต้องโห
มันก็ทำให้เราแข็งแกร่ง
ว้าย
อุ๊ยๆๆ
ว่างั้น
เอาฉันตกโอ้โห
อันนี้ อันนี้
อ้าว zbing เจ็บไหม?
อ้าว อันนี้ไม่ได้นะ อันนี้ไม่ได้นะ
นายระวังด
หน่อียรู้สึกว่าไอ้ตรงกรอบสีแดงๆน่าจะทำให้เลือดเราลดด้วยนะเนี่ย
อุ๊ย
ฉันไม่ชนเลยอะ
ฉันจะไม่เหยียบโดนมันแล้วกัน
เฮ้ย
อุ้ย
ฮึบ
เฮ้ยฉันจะว่าด่านนี้ไม่ธรรมดานะนายต้องกระโดดแล้วก็ห้ามชนขอบด้านบนด้วยอ่ะเอ๊บ
เฮ้ย โคตรง่าย
โอเค
ไม่ได้ยากขนาดนั้นเจ๊แป้ง อุ๊ย เจ็บ ๆ อุ๊ย
ระวังดีๆล่ะโอ๊ย
<chuckles>
ฉันเจ็บนิดหน่อยตอนนี้หัวฉันล้านแล้ว
โอ๊ยมันบอก เฮ้ยมันขึ้นจริง ๆด้วย เฮ้ย เมื่อกี้มันขึ้นเป็นตัวหนังสือจริงด้วย บอก มันบอกว่าถ้าเกิดคุณไม่ขยับมันจะขึ้นน่ะ
ฮะ
ใช่เหรอ
มันขึ้นบอกทำไมคุณ
เฮ้ยมันบอกว่ารอ Player ห้า คน
นี่ไงอุ๊ยในรอบนี้พวกนายจะต้องมาที่จุด checkpoint
อุ๊ย
เฮ้ย
เฮ้ย อะไรอะ
เพื่อที่จะเข้าไปในด่านที่ยากที่สุดเอ้ยไอหัวของพวกนายดูหยึกๆด้วยอะ
มันเริ่ม
โอ๊ย
เออ ฉัน ฉันก็เป็น
อุ๊ย
ฉัน ฉันดู ยิ้มโรคจิตอะ
Why this
แกดูดิ
มันคือมันขึ้น ว มันขึ้นว่า Why did you disturb คืออะไรอะ?
ฉันมองไม่เห็นหน้าของฉันเองด้วยซ้ำอะ
หน้าไอ้ปรางน่ากลัวมาก
แกหันมาทางนี้ดิ แกหันมาทางนี้ หันมาทางนี้
ประเด็นคือตอนนี้ฉันรู้สึกถึงถึงความหลอนแปลกๆฉันว่าพวกเรารีบเล่นด่านนี้แล้วให้ให้ออกไปจากที่นี่กันดีกว่านะ
ไปดีกว่าไปดีกว่า
ไปรีบไปรีบไป
ไปดีกว่า
เฮ้ย แต่มันมองยากเหมือนกันนะเนี่ย ฉันปวดตาจังเลย
มันเหมือนมีอะไรซ่า ๆ ขึ้นมาตรงหน้าฉันด้วย
ไม่ใช่
เฮ้ย
อะ
ใช่ใช่ดูตรงนี้ดิ
เฮ้ย อันนี้อะไรอะ
ข้างล่าง ข้างล่างมีอะไรอะ
เฮ้ย
เอ้ย
อะไรอะพี่กิต ไปดู
ฮะ
เป็นทางเหรอพี่กิต
กันไหม?
ไม่รู้มันมาได้อะ
อ้าว ไปได้เฉย
เฮ้ยเป็นทางโฮโลแกรม
อะไรอะ
อาจจะเป็นทางลัดก็ได้นะ
อะไรอะ
เฮ้ยประตูอะไรอะ
ทุกคน
ประตูอะไร
อุ๊ยแจม แจม
โอ้มีประตู
เฮ้ย
<gasps> ออกแล้วเห
อ้าว
เฮ้ย
รอ?
เฮ้ย
แล้ว
ห้องโถง
เฮ้ย เจ๊เจ๊แป้ง
ทุกคนจะไปอยู่ในห้องโถงคนเดียว
ฉันด้วยอะ
ยังไม่โหลดแล้วนึงอ่ะอ่ะ
ฉันฉันเหมือนกันน่ะ
เฮ้ยเหมือนกันน่ะ
เอาคนเดียวเหมือนกัน
เฮ้ยฉันไม่กล้าไปอะ
ตายเถอะแล้วแล้วในห้องโถงมีรูปฉันด้วย
ฮะ
เออ
เฮ้ยทำไมมีรูปฉันด้วยอะ
ฉันจะลองเปิดดูเอ้ย
เฮ้ยมันเปลี่ยนอีกแล้วเฮ้ยจากการต้นไม้แดก
จะแจกันจะกันดอกไม้แตก
จากการแตก
แต่แต่กับเพื่อน
อุ้ย
เออฉันกลัว
กลัว
เฮ้ยปล่อยฉันออกไปจากที่นี่
อุ้ย มันหลอนขึ้นอ่ะ
กลัวเจ๊แป้งฉันกลัวจริงๆนะเนี่ย
ขนลุกขนลุก
เฮ้ยตอนนี้เหมือนจะได้ยินเสียงใครไม่รู้เดินอะ
ปล่อยฉัน โอ้เจ๊แป้งไฟมันดับ
มันมืดอ่ะ
มันมืดมากเลย
ไม่กล้า
อย่ามองไปทางอื่นอย่ามองไปทางอื่น
ฉันจะตรงไปประตูสุดท้ายอย่างเดียวเลยนะ
อย่ามองไปทางอื่น
มืดมืด
ทำไมฉันฉันเหมือนมันมีตัวอะไรจะมาหาฉันจะไม่ได้
อุ้ย
อุ้ย
อะไรอะ
อะไรอ่ะ
โอ
อะไรอยู่ในความมืดอะ
ด้านห้ลังของฉันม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 ีความผิดพลาด
โอ้
โอ้ my god มัน error
อุ้ยเอาเริ่มหมดเลย
ฉันจะเปิดประตูเข้าไปอีกครั้งหนึ่ง
มันมืดลงเรื่อย
อุ้ย บิวตี้อะไรอ่ะ
คิวตี้
ว้าว
โอ้ my god
มีใครบางคนก็ไม่รู้เป็นภาพคนมองฉันอะ
จะโอ้ยฉัน
ใช
ภาพ
กลัว
ๆ
่
คนมองฉันอยู่ตลอดทางเลย
โอ้ย
เจ๊แม่ฉันกลัว
เจ้าเด็ก
โอ้ my
มาก
น้อยเอ
god
เมื่อไหร่ประตูจะเปิดได้ทีอ่ะ
๋ย นี่แกสร้างอะไรขึ้นมาเนี่ยเหรอฉันไม่ได้สร้างสักหน่อยเหมือนว่าประตูนั้นมันจะ create ห้องนี้ขึ้นมาเป็นห้องแห่งความกลัว
แล้ว
โอ้
มีดวงไฟแปลกๆอยู่ตรงนี้
แล้วผมก็ไม่น่าเปิดเลย
ฮะ
เฮ้ยทำไม
มันยังไม่จบอีกเหรอ
เดี๋ยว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 เมื่อกี้มันขึ้นมา
ทำไมฉันตัวแดงอะ
มีเด็กมีเด็กคนหนึ่งนั่งอยู่ฉันขอโทษฉันขอโทษฉันขอโทษ
ไอเด็กน้อยอย่าร้องอย่าร้องไม่เอาโอเอ
เกิดอะไรขึ้น เกิดอะไรขึ้นหรอปล่อยฉันออกไปจากโลกใบนี้ได้ไหม
เอ้า
เฮ้ยหายไปแล้วเจ๊
ตอนนี้เวลา
เด็กหายไป
ตีสามหนึ่งนาที
ใครเป็นบ้าเหรอ
โอ้ย
ตีสามหนึ่งนาทีทำไมคุณถึงเล่นได้ดึ
โอ้ย
โอ้โห
กขนาดนี้ คุณอยู่ในประเทศไทยใช่ไหมเขาบอก
ใช่
เอาคนรู้ได้ไงอ่ะ
เอ้ยฉันทำอะไรผิดฉันขอโทษ
นี่แล้วตอนนี้มัน
โอ้ย
ได้โปรดปล่อยฉันออกไปจากที่นี่เถอะนะ
ตอนนี้มันค้างไปแล้วยังไงนี่
ฉันไม่ไหวแล้วฉันอยากออกไปจากที่นี่
อุ้ยขนลุก
โอ้ยน่ากลัวมากอะเจ๊แป้งไม่ไหว
ขอร้องละ ปล่อยฉันออกไปอ้า
เออก็รู้ได้ไงว่าเราอยู่ในประเทศไทยอ่ะ
ฉันปวดหัว
โอ้ยโอ้ยโอ้ยอ้า
อ้อ เฮ้ยกลับไปยัง obby
ไม่อยากไปแล้วอะแค่เล่น obby ทำไมมันถึงได้น่ากลัวแบบนี้
เออเอาเอาพี่ธรรมดาไม่ได้เหรอ
หรือเราจะพิจารณากันดีว่าเราจะโดด โดดลงไปเหมือนไอ้ปางกับพี่กิตตอนแรก
ฆ่าตัวตายฉันไม่เคยตกนะอุ้ย
โอเค
วิเรากลับมาจุดเดิม
ฉันว่าเมื่อกี้มันเล่นกับความกลัวของเราอะ
โอ้โห
ไอ้ทางประหลาดหายไปแล้ว
เหมือนภาพมันค่อยๆหลอนขึ้นเรื่อยๆตอนแรกก็แค่ภาพห้องธรรมดาแล้วก็กลายเป็นภาพวาดสุดหลอนฉันว่าพวกเราควรที่จะไปต่อนะทุกคน
ฉัน
เราไม่น่า
ตี
ว่าเรา
ซนเข้าไปเลย
สามหนึ่งนาที
เราควรหาคนให้โทษนะหนูว่าโทษพี่กิตดีกว่า
เอ้าผมก็อยากรู้อยากเห็นนะนะ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยระวังสีแดงๆได้
อ่ะ
โอ้
เฮ้ยทำไมมันเป็น
หนูว่าเราไม่เดินมาให้เร็วเราจะหลอนไปมากกว่านี้เพื่อนๆ
ภาพซ่า
เฮ้ยภาพมันเริ่มซ่า
ฉันไม่ไหวแล้ว เออ
ๆ ซ่ากลายเป็นสั่น
โอ้ยมันซ่าสุดๆเลย
เฮ้ย
ๆซ่ากลายเป็นสั่น
โอ๊ย
ๆ
หนูว่าจริงๆแล้วมัน
นี่มันคือด่าน
เฮ้ยต่อ
โปรแกรมหรือเปล่าเนี่ย
ยากด่านที่สามสิบหก อีกไม่นานด่านที่ห้าสิบเราจะได้ออกจากที่นี่แล้ว
เฮ้ย บ
เอ๊ะอ๋อพี่ไม้ตกใจ
ทำไมฉันซ่าจังเลยอ่ะ
ฉากเขาซ่าเหมือนกันอย่างกับเปิดน้ำอัดลมแน่เมื่อกี้
อุ๊ยอุ๊ย ๆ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 
เฮ้ย
เออ
อุ้ยยากเหมือนกันนะเนี่ยเริ่ม
คอ
มัน
ยาก
ของฉันมันหงึกๆตลอดเวลาเลยอะ
ซ่าจนน่ารำคาญ
โอ๊ย
มันยากตรงซ่าเลยแหละ
ฉันไม่แน่ใจว่าพวกเราเป็นอะไรแต่ข้างหน้าตรงนั้นข้างหน้าตรงนั้นมีมีแท่นสีแดงๆม่วงๆเห็นเปล่า
เห็นเห็น
เออ ตอนนี้ฉัน
ต้องเบาเสียง ต้องเบาเสียง
รอฉันด้วยสิเพื่อน
เฮ้ย
ฉันกลัว
เดี๋ยวนะนี่เราเจออีกแล้ว
มีอีกแล้วเหรอ
โอ้
ไปเปล่า?
มีโฮโลแกรมแปลกๆตรงนี้อะ
มาอีกแล้ว ไปไหม
ไม่กล้าไปแต่ไปก็ได้
ไปดีกว่าเพราะว่าเสียงซ่ามาก
รอด้วย
โอ๊ย ยิ่งเดินเข้าไปภาพมันยิ่งซ่านะ
เหมือนมีอะไรบางอย่างตามพวกเรามาเหรอ
ฮะ
เร็วเถอะพวกเราเริ่มการสร้างห้องแห่งความกลัว
เข้ามาแล้วเอ้า
อือไม่อยาก
ไม่กลัวแล้วฉันรู้
ห้องทดลองที่ศูนย์
กลัวแล้วอะ โอ้
โอ้โ
อุ้ย
โ
ฮ
โอ้ย
ฮ
อะไรอ่ะ
เขาบอกว่าที่นี่คือห้องทดลองที่ศูนย์นะ
อุ้ยโคตรมืดเลย
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ห้องทดลองที่ศูนย์โปรดตรวจสอบให้แน่ใจว่าผู้ปฏิบัติการทดลองทำตามกฎเฮ้ยคืออะไรอะ
อุ้ย
มีคำแนะนำอยู่ที่แผ่นป้ายโอเคอย่างแรกให้เราดึงคันโยกใช่ไหมไปที่คันโยกดึงคันโยกแล้วก็รอมันรีชาร์จ
ไปดูกันเถอะ อ่าแล้วก็ให้ครบร้อยก็เป็นอันเสร็จสิ้น
โยกไหนดีกว่า ผมหาโยกอยู่
งั้นฉันลองโยกเอ่อ
ฉันโยกไฟฟ้าดูเปิดไฟก่อนเลยแล้ว
อุ๊ย
ฉันโยกนะ
กัน
เฮ้ยฉันเห็นตัวนูบอ่ะ
โยกตรงไหนอะ
ผมเห็น Noob อะ
โอเคทำการโยกเฮ้ยมีมีมีตัวทดลองหนึ่งตัวอยู่ในนั้นอะ
ฉันยังไม่เห็นเลยว่าคันโยกอยู่ตรงไหน
เอ่อคันโยกอยู่ซ้ายมือจุ๊บแจงมันจะมีสัญลักษณ์ของรูปเอ่อไฟฟ้าอยู่ฉัน
เฮ้ย
อ๋อเห็นแล้ว
ลองโยกอันที่สองนะ
ๆ ๆ
เจ๊แป้งมันเหมือนกับเรากำลังทรมานมันอยู่เลยหรือเปล่าเนี่ย
อุ้ย
ฉันไม่แน่ใจอะ
อุ้ยอุ้ย อุ้ยโอ้
ฉันจะค่อยๆโยกทีละนิด
เราเราทรมานมันอ่ะ
โอ้โอ้ โอ้ โอ้ โอ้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 
ว้าวว้าวว้าว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โห
อะไรอะเมื่อกี้เกิดอะไรขึ้นน่ะทุกคน
เราต้องทำให้เอ่อมันครบร้อยเปอร์เซ็นต์ใช่ไหมทุกคน
เจ๊มันพุ่งใส่หน้าหนู
ใช่
เราต้องสลับสลับกันไปเรื่อยๆเหรอ
ใช่ครับ
ปึ๊บตอนนี้ตัวทดลอง
เฮ้ย อะไรอะ
เฮ้ยโอ้โหตกใจหมด
หนูรู้แล้วเจ๊แป้งมันจะมีเขียนไว้ว่าให้เรา
มันพุ่งมันพุ่ง
ดูเหมือนว่าสิ่งมีชีวิตในห้องทดลองนั้นมันเกิดการผิด
ช็อกให้เราแฟด
อุ้ย
ปฏิกิริยา นายจะต้องทำการทำตามคำแนะนำต่อไปโอเค
อ้อ เออ
ตอนแรกให้เราเอ่อใจเย็นๆไว้
ฉันตาย
แล้วก็ทำตามคำแนะนำ
เกมโอเวอร์
โอ
โอเวอร์แล้ว
้
เอาตรงๆแม่ฉันฉันรู้สึกว่าฉันเริ่มกลัวแล้วอะ
แกไอ้สู้ๆนะ
อ้าว ผม
ฉัน game over แล้ว
ผมตาย
ฉันจะพยายาำ
ผมตาย
ถือว่ามันไม่น่าเล่นนะเนี่ย เราไปดีกว่าไหม <chuckles> ออกไปจากที่นี่ไหมทุกคน
โอเคเรากลับมา
โอเคอย่าง
เฮ้ย
ในด่านทดสอบแล้ว
น้อยก็หายซ่านะ
เออ อย่างน้อยก็หายซ่าแล้ว
ฉันว่านะสุดท้ายแล้วเนี่ยคนที่ได้รับการทดลองที่เราทรมานเขาไปอ่ะอาจจะเป็นตัวเราก็ได้นะเพราะ
ฮะแต่เราไม่
อ้าว
ว่าตอนนี้
เขียวนะ
พวกเราดูไม่รู้เลยว่าเราทำไมถึงมาอยู่ที่นี่ได้อ่ะ
เจ๊ว่าสัตว์ทดลองตัวนั้นมันตายยังอะ
ฉันว่านะ
เราเนี่ยแหละตาย
ดูจากทรงแล้ว <laughs> มันน่าจะยังคงเดินไปเดิน
อุ๊ย
อุ๊ยแดงแป๊ดเลย
มาอยู่แถวๆนี้แหละ
อุ้ย อันนี้ห้องนี้เห็นชัดอยู่
โอ้
เฮ้ย เฮ้ย อะไรอะ อะไรอะ
อะไร
อะไร
มันซ่า มันซ่า
พี่เกียรติยา
มันอาจจะมีตัวอะไรบางอย่างตามนายมาก็ได้นะเมื่อกี้นายทรมาน
อุ๊ย
เฮ้ยเฮ้ย
สัตว์ทดลอง
อุ๊ย
มันซ่าแล้ว
เยอะ
เฮ้ยเฮ้ย
มา
หรือเปล่า
มันซ่า
ใส่แล้ว
อีกแล้ว
มันซ่า
เฮ้ยเสียงอะไรอะ
เฮ้ยเราโดดตรงนี้เลยดีกว่าโดดหนีตรงนี้แหละ
ทำไมฉันไม่เห็นจะมีอะไรซ่าๆเลย
โอ้ย ไปดีกว่า
ไฟมันแค่กระพริบปุ๊บปิ๊บ
อุ้ยเจ๊แป้งโอ้
เฮ้ยใครอะ
เฮ้ย
ยโอ้ยเจ๊แป้งช่วยด้วย
เกิดอะไรขึ้นอ่ะ
มันมาอีกแล้วทุกคน มันมาอีกแล้ว
เฮ้ยเมื่อกี้
อะไรอะอะไรตามหลังหนู
เฮ้ย
โอ้โ
มา
เจออะไร
ฮ
ทางพิเศษ
เฮ้ย
โฮโลแกรมเหรอ
ตัวอะไรไม่รู้อะ
เฮ้ย ๆ ข้างหลัง ข้างหลังข้างหลัง ข้างหลัง
อุ๊ย ๆ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมีอะไรซ่าๆแปะๆตามฉันมาไปเถอะ
ไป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 หนีไปจากตรงนี้แล้ว มันเป็นเหมือนสายฟ้าสีม่วง ประกายไฟ
พวกเรารีบเข้าประตูแล้ว
ใช่
ไม่อยากเข้าเลย
ฉันว่าเกมนี้มันกำลังจะ delete ตัวเองแล้วอะ
ทีนี้ฉันไปด้วยเลยก็ได้นะ
เริ่มการสร้างความกลัว
ฉันอยากหลับตาเล่น
อุ๊ยอะไรอะ
แล้วทำไมฉันต้องอยู่คนเดียวด้วย
อุ๊ย
อ้าว
วะ
นี่มัน Tycoon
อะไรอะ
นี่มัน
นี่
อ้าว
คือด่านไทคูน
เดี๋ยว ๆ ๆ
น่ารักอ่ะ ฉันเล่น ฉันเล่น
โอเค
สร้าง
ตอนนี้ก็แค่ทำการเก็บเงินให้ได้ถึงหนึ่งร้อยเพื่อที่จะสร้างบ้านต่อไป
โอ้
โอ้ฉันได้สี่สิบแล้ว
โอ้
เธอได้อะไร
รู้สึกมีความผ่อนคลาย
ห้าสิบ
ตอนนี้ฉันกำลังได้หกสิบแล้วก็เจ็ดสิบ
เจ็ดสิบ
เจ็ดสิบ
มันจะไม่มี
ทำไม
แปดสิบ
ใคร
ถึงพวกเราเจอด่านอะไรแปลกๆแบบนี้อ่ะโอเคฉัน
เก้าสิบ
ร้อยแล้วแปะ
ได้แล้วหนึ่งร้อย
ร้อยแล้วฉันรีบสร้างเลย ฉันอยากออกไปจากที่นี่สุดๆ
อ้าว สร้างไม่ได้อะ
เอ้า ต้องเก็บให้ได้สองร้อยห้าสิบ
พอสร้างได้แล้วเนี่ยมันก็จะได้บ้านมาทั้งหมดสองหลังด้วยกัน
เราต้อง เราต้องทำให้
อ๋อ
ฉันอยากรู้จังเลยว่าด้านในบ้านมันมีอะไร
มันครบมันครบ ร้อยเปอร์เซ็นต์
อ๋อเข้าใจแล้ว
นะทุกคน
ๆ
ใช่
ทุกคนเราใกล้จะสร้างเสร็จแล้วนะตอนนี้ฉันสร้างอาคารมาได้เป็นแบบว่าตัวยูแล้ว
ฉันสร้างออฟฟิศแล้ว
เฮ้ยมันไปเร็วกันจังเลยอะ
เอ้ย
เฮ้ย
มันไม่มีให้สร้างแล้วอ่ะทุกคน
อ้าวไม่มีแล้วนี่ทำไมอะ?
อ๋อมันไปสร้างข้างในอาคารมันไปสร้างข้างในอาคารทุกคน
ไม่อยากเข้าไปเลยเนาะ
เฮ้ยพอสร้างเสร็จแล้วเหมือน
แล้วคือฉัน
เหมือนมีเสียงคนถอนหายใจ
มันต้องเก็บเงิน
ใช่หรอ
เหรอ?
ใช่ แล้วก็เดินเข้ามา
เราเข้าทางไหนอะ?
เฮ้ย
ฉันเข้ามาทางขวาน่ะ
ให้ตายเถอะนี่มันสำนักงาน obby
ฮะ
ใช่มันเขียนว่าสำนักงาน
เออ
obby อะ
สำนักงาน Obby
เฮ้ย มีอะไรออกมาจากเครื่องจักรกลฝั่งขวาด้วยอะเจ๊แป้ง
ไม่เห็นอยู่
เฮ้ยแป๊บนึงนะ
เขา เขากำลังทำอะไรอะ
ฉันขอลองดูก่อนเราต้องเก็บเงินให้ได้เยอะๆเพื่อที่เราจะเอาไปสร้างของทั้งหมดในนั้นอะ
มูย่า
อ๋อ
มูย่า
เราต้องเริ่มสร้างจากฝั่งซ้าย
ฉันสร้างออฟฟิศหนึ่งแล้ว
ฉันสร้างจากฝั่งซ้ายเหมือนกันตอนนี้ฉันสร้างสำนักงานได้ทั้งหมดเอ่อหลายอันและมีลิฟต์ด้วย
หืม
เดี๋ยวนะ ฉันสงสัยอย่างหนึ่ง คือเราต้องเดินออกมากดตังค์ข้างนอก
โว้ว
แล้วก็เดินเข้าไปใหม่
ใช
ใช่ครับถูก่
เหรอ?
ใช่
ใช่
ต้องครับ มันคือ พ เอ่อ เขาเรียกว่าพื้นฐานของการเล่น
เฮ้ย
ออบ ไอ้ Tycoon
แล้วเขาสร้างอะไรอะเหมือนคล้ายๆแบบตะกร้ามีตะกร้าอยู่ข้างในนั้นอะ
ฉันสร้างประตู ลิฟต์
ได้เก็บตังค์รวดเดียวเลยละกัน
ฝั่งนี้ก็เป็นเหมือนแว่นเลยแฮะ
ข้างในนี้มันก็ไม่ได้แปลกนะ
มีห้องผลิตภัณฑ์ไว้สำหรับเอ่อสร้างของ
เขาขายกระเป๋าแบรนด์เนมหรือเปล่า
ไม่รู้สิ ฉันเก็บตังค์ได้พันเก้าแล้วเนี่ย
เอ้าทำไม
ตอนนี้ฉันจะสร้างฐานล็อบบี้นะ
ฉันได้สามพัน
ฉันพยายามหาที่สร้างอ่ะ
เสร็จแล้วเป็นไงอ่ะ
มันหาที่สร้างไม่เจอแล้วตอนเนี้ย
เออฉันหาไม่เจอเหมือนกัน ฉันสร้าง
กดกด
ทางขวา
โต๊ะเสร็จแล้ว
กด complete guide ตรงข้างล่างเลย
เฮ้ย
โอ้เจอไกด์แล้ว
เฮ้ย
เราจะกดไกด์แล้วมันจะโยงไปเอง
โอ
โอ้
้
สร้างล็อบบี้
พอสร้าง พอสร้างเสร็จกลายเป็นบุคคลที่หนึ่งคืออะไรอ่ะ
นั่นดิ
ฮะ
โอเค ฉันต้องสร้างสัญญาณเตือนไฟไหม้นิดนึง เฮ้ย
Investigate the tree parcel
ล็อบบี้
เหมือนเหมือนฉันจะสร้างเสร็จแล้วนะ
อุ้ยรอด้วยสินาย เฮ้ย
ทุกคน
ฉันก็สร้างเสร็จแล้วเหมือนกันอ่ะ
อ้าว
โอ้แต่เดี๋ยว
ตอนนี้ฉันมาเอาเงินก่อนปึ๊บ ฉันมีเงินอยู่ สามพันสามร้อยเจ็ดสิบ
ฉันรู้สึกแปลกๆนะ
เราจะลองไปสำรวจโรงงานดูว่ามันมีอะไรบ้าง โอ้โห พอสร้างออกมาเสร็จแล้ว
นายไปทางไหนอ่ะ
เนี่ย
ประตูทุกอย่างถูกปิด
นายจะไปทางไหนอะเราไปพร้อมกันดิ
ฉันว่าฉันจะลองไปประตูสีเหลือง เฮ้ย เฮ้ย ช่วยด้วย ล็อบบี้ระเบิด
อ้อ ฉันหนีแล้วนะ
นายต้องเดินอ้อมออกมา
ออกไปจากอาคารก่อน
นายต้องเดินอ้อมออกมาจากอาคาร
ฉันหนีแล้ว
โอเคอ้า
เสียไป ไอ้ป้างเป็นไรบ้าง
ฉันจะตาย ฉันจะตาย ฉันตายแน่พวกนายไม่ต้องห่วงฉัน แต่ฉันอาจจะตาย
เออ ฉันเห็นอะไรก็ไม่รู้
ตอนนี้ฉันขับรถออกมาแล้ว
ฉันจะตาย
ดูเหมือนว่าข้างในนั้นมันจะมีไฟไหม้เพลิงไหม้ที่อาคารล็อบบี้ ไม่ว่าจะเป็นยังไงก็ตาม สุดท้ายแล้ว มีผู้เสียชีวิตจำนวนมากในโรงงานนั้น
ให้เราได้ออกไปเถอะเพื่อน
นี่น่าจะเป็นด่าน
อู้
โอเค
สุดท้ายแล้วล่ะมั้ง ที่เราจะต้องเผชิญกับมันน่ะ
สี่สิบสามอีกเจ็ดด่านทุกคน
ด่านสุดขีด เลเวล สี่สิบสาม
แค่ เจ็ด อีกแค่ เจ็ดเท่านั้นเพื่อน
อันนี้อะไรบอกนะว่าเขาวงกต
มันเหมือนเป็นเขาวงกตเลยอะ แล้วเขาวงกตนี้ยังกับเป็นบ้านเลยมีแผ่นไม้ปิดด้วย
โอ้
ฉันสงสัย
เราไปด้วยกัน
เราเดิน
จังเลยว่า มันอาจจะทำมาคล้ายๆกับ ห้องเอ่อในสำนักงาน obby ที่ระเบิดไปเมื่อกี้หรือเปล่า
อาจจะใช่
ทำไมต้อง
ไม่แน่นะ
นะ
เดินเดิน เดินหัวสั่น
แต่ถ้าเราไปด้วยกันเราไปได้ไกลนะทุกคน
เออ
โอ้โอ้
ฉันเชื่อว่าตรงนี้เป็นการจำลองเหมือนคล้ายๆกับเป็นท่อระบายน้ำเลยแฮะ
เราควรไปทางไหน
อืมเราเคยผ่านมากันเยอะแล้วนี่ท่อระบายน้ำอ่ะมันไม่ได้น่ากลัวขนาดนั้น
โอ้
แต่ว่าน้ำ
โอ๊ย
เออ
พวกนี้มันเป็นน้ำแบบเอ่อ
โอ๊ย
อะไรอะ
ทางนู้นทางนู้น
น้ำน้ำลาวา
ฉันจะตาย
ใช่
เข้ามาเร็ว อีกห้าด่านทุกคน
ไม่ไกล
อีกห้าด่านเท่านั้น
ฉันเชื่อว่าทุกคนทำได้
เราไปไหนดี
ทำไมทำไมเมื่อกี้ฉันเห็นตัวฉันโบกมือให้ตัวฉันน่ะ
สู้ๆ
ยังไงปางเริ่มหลอนแล้วเหมือนพี่เนี่ย
ฉันไม่เห็นเลยฉันไม่เห็น
จริงเหรอ ฉันไม่เห็น
ปางเริ่มหลอนเหมือนพี่แล้ว
ถ้าพวกนายหลอนแสดงว่านายยืนอยู่นานเกินไปอ่ะ
ไม่นะฉันไม่ได้ยืนเลย
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะอันนี้มันเหมือนคนปะ
เฮ้ยเหมือนเหมือนเหมือนคนหรือเมืองเล็ก
เฮ้ยเออเหมือนหลุมศพเลยอ่ะ
เออมัน
เออ
ถ่านฉันว่าเหมือนถ่านแบตเตอรี่
ๆอ่าโอเค
โอ้โฮ ทางมันคืออะไรวะเนี่ยทำไมมันดูปั่นป่วน
อย่าอย่าคิดมากเลยมันก็แค่ obby นะพ เราผ่านด่านห้าสิบเราก็ได้ไปประกาศนียบัตรแล้วเราก็ออกไป
เออ เนี่ยเดี๋ยวตอนเดี๋ยวตอนท้ายด่านห้าสิบเราก็ต้องยิงบาซูก้าใช่ไหม
โอเค บาซูก้า บาซูก้า
<laughs>
ฉันอยากยิงบาซูก้าแล้ว
กำลังหาดูอยู่ว่าไปทางไหน
ฉันเห็นพี่กิจแบบหัวแบบงึกงึกงักงักมากเลยอะ
อา เป็นงึก
โอ๊ยเจ็บ
ๆงัก ๆ
ฉันว่าเราต้องออกไปตรงนี้นะทุกคน
ใช่ปะนี่
นี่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 
เฮ้ย มันซ่าอีกแล้ว
ไหนนะ
ซ่าอีกแล้ว
เฮ้ยนี่ไงมันมีทางข้างล่างอยู่
เฮ้ย เหมือนคุก
โอ้ยคุก
อุ๊ย คุก
มันมันมีเสียง
นี่ไงมันเป็น
อย่างที่พี่ไม้บอก
ซื้อ
คนด้วย
มีคนด้วย
เลยไอ้ที่ไอ้ตัวเหลี่ยมๆนี่มันคือคนใช่ไหมน่ะ
ใช่เนี่ยมีดูมีคนมาเยี่ยมด้วยนี่
หน้ามีคน
ทุกคน
เฮ้ย ด เฮ้ย ทางนี้มีรู ทางนี้มีรู
เมื่อกี้มันมี มันมีตัวโฮโลแกรมอีกแล้วอ่ะ
อะไร
อุ๊ย ลูกตาข้าง
ตบ
เฮ้ยตัวฉันนี่
บน
เฮ้ยใช่มีลูกกระตาข้างบน
ตัวผมเฮ้ย
ฮะ
มัน
โอ้ยจริง กล้องวงจรปิดเหรอ
โฮโลแกรมนี่มันอะไรกัน
เขาแอบมองเราอยู่
ฉันไปแล้ว
สี่สิบแปดแล้วทุกคน อีกนิดเดียว
ไม่เอารอด้วยดิ รอกันด้วย
รอด้วย
ไม่
เมื่อกี้บอก
ดิ
รอแล้วฉันอยากออกไปจากที่นี่
ไม่เอาเจ๊แป้งรอด้วย
โอ้นี่มันอยู่โลกไหนนี่ไม่เอาไม่เอา
นี่มันพื้นถนนปะ
นี่คือ
โอ้
ใช่ใช่ใช่นั่นนี่รถ
Resident Evil
เนี่ยเราไอ้ที่หินที่เป็นลาวานั่นก็คือรถมีรถ
รถยนต์
ใช่
ต้อง
รถชนเต็มไปหมดเลยอะดูดิ
เฮ้ย ใกล้ถึงแล้ว ข้างหน้า ข้างหน้ามันเหมือนทางที่แบบ เฮ้ย
จุดเริ่มต้นไง จุดเริ่มต้น
เฮ้ย
ไปไง
ฮะ
ไปไงอ่ะ
อะ อาจะ อ
มันมืดอะเอ้ยเดินได้เดินได้
เฮ้ย เขาบอกเขาบอก เขาบอกให้ Turn back
ย้อนกลับไป
ไม่เทิร์น
ไม่กลับ
ไม่ ไม่กลับ
ฉันไม่กลับ
ห้าสิบแล้ว
หุ้ย
อ้า
เฮ้ย
สูญเสียการเชื่อมต่อ
เกิดอะไรขึ้น
เน็ตตัด จ่ายค่าเน็ตยัง?
พวกพวกเรากำลังจะหลุดออกจากเกม
เย้
อ้าว
ออกจากที่นี่ได้แล้ว เฮ้ย
เฮ้ย
อ้าว
ฮะ
เฮ้ย
อ้าว
กลับมาใหม่
ไปแล้วนะคะสำหรับด่าน
โอ้ย
obby สุดโหดที่คงต้องจำไปจนวันตายอย่างแน่นอน จริงๆแล้วเนี่ยด่านนี้นะคะมันก็จะมี good ending แล้วก็ bad ending ใช่ไหมอย่างพวกเราเนี่ยเล่นกันจบไปเป็น bad ending นะคะถ้าอยากได้ good ending เนี่ยก็คือเราจะต้องไปที่ห้องทดลองอีกครั้งหนึ่งแล้วก็ทำตามกฎสามข้อที่เขาบอกเนาะมันก็จะมี list ในกระดาษอยู่ก็
อืม
ใครที่อยากจะลองนะคะก็ลองไปทำกันดูแล้วกันต้องฟังเสียงดีๆด้วยนะเพราะว่ามันจะมีแบบเอ้ยถ้ามันขยับเราจะต้องกดตัวอะไรหรือว่าต้องยิงแฟลชต้องทำอะไรอย่างเงี้ยเขาจะมีกฎบอกแล้วกันนะคะก็เอาเป็นว่าสำหรับวันนี้ใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด
อา ครับ
subscribe พวกเราด้วยนะที่สำคัญกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆสำหรับวันนี้พวกเราต้องขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะบ๊ายบา
บ๊ายบา
บ๊ายบ
ย
ย
าย
ไหนแกบอกว่า
อย่างกับ Five Nights at Freddy's เลย
ไหนบอกว่าชวนมาเล่น obby สนุกสนุก